เดตล่าสุดแถลงแจกเงินเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มแรกค่ะคุณผู้ชม หนึ่งหมื่น บาทก้อนเดียวเลยนะคะและจะมีการดำเนินการให้เร็วขึ้นค่ะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนนี้ค่ะล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาแจ้งชัดว่าเดินหน้าแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาททันทีบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนในปัจจุบันรวมไปถึงผู้พิการนะคะผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมแล้วอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านคนค่ะซึ่งจะเป็นกลุ่มแรกนะคะได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับพี่น้องประชาชนรวดเดียวก้อนเดียวเลยค่ะและที่สำคัญนะคะกลุ่มที่สองจะจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะซึ่งจะต้องแจกเป็นเงินสดคุณผู้ชมรู้หรือไม่คะว่างบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านเรียบร้อยแล้วส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องนันด้วยอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะเมื่อวานก็ถือว่าเป็นข่าวดีค่ะสำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็มีการผ่านค่ะ ก็มี ก็มีการผ่านร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วในวาระที่สาม คือการลงมติเห็นชอบนะคะในการร่างพรบงบประมาณค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะซึ่งเห็นชอบทั้งหมด สามร้อยเก้า เสียงไม่เห็นชอบอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เสียงงดออกเสียง สี่ เสียงแล้วก็ไม่ลงคะแนนอีก หนึ่ง เสียงค่ะซึ่งทำให้โครงการ Digital Wallet นะคะคุณผู้ชมสามารถเดินหน้าไปต่อแน่นอนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมายืนยันเมื่อวานที่ผ่านมานะคะว่าโครงการ Digital Wallet ยังคงไทม์ไลน์เดิมเตรียมที่จะแถลงรายละเอียดนะคะสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะที่รอลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะคุณผู้ชมวันนี้สุดนะคะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมายืนยันเงิน Digital Wallet ยังคงเดินตามไทม์ไลน์เดิมค่ะซึ่งเชื่อว่าเงินก้อนแรกนะคะจะจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางได้ทันทีค่ะภายในเดือนกันยายนนี้ส่วนวันจะมีการระบุให้ทราบอีกครั้งหนึ่งพี่น้องประชาชนที่ไม่มีมือถือนะคะหรือว่าไม่มีโทรศัพท์มือถือหรือว่ามีแต่เป็นรุ่นเก่านะคะก็จะมีการเปิดแถลงรายละเอียดเร็วๆนี้ในสองแล้วก็สิบสามกันยายนนี้ให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบโดยเร็วค่ะซึ่งจะสามารถลงทะเบียนได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของโครงการ Digital Wallet ในส่วนของการเปิดไทม์ไลน์ก็ยังคงไทม์ไลน์เดิมสำหรับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนนะคะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะยังคงลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเช่นเดียวกันกับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเมื่อแถลงรายละเอียดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วในช่วงวันที่ สิบสอง แล้วก็ สิบสาม กันยายนนี้ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนหลังจากวันที่ สิบหก กันยายน สอง องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ และจะมีการแถลงรายละเอียดของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายนนี้ค่ะ ถึงรายละเอียดของโครงการ กลุ่มนี้จะต้องลงทะเบียนที่ไหนไปจุดลงทะเบียนอย่างไรสำหรับในการสำหรับการเข้าร่วมโครงการ Digital Wallet ค่ะคุณผู้ชม และมีความเป็นไปได้นะคะ ว่าโครงการนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนมาเป็นแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนเหมือนกับกลุ่มเปราะบางด้วยค่ะ จะมีการตรวจสอบความซ้ำซ้อนสำหรับกลุ่มแรกที่ได้รับสิทธิ์ไปก่อนหน้านี้นั่นก็คือกลุ่มเปราะบาง แล้วมาตรวจสอบความซ้ำซ้อนสำหรับคนที่ลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็แอปพลิเคชันทางรัฐด้วย เอาละค่ะ เดินหน้าต่อแน่นอน ได้รับข่าวดีแน่นอนสำหรับรายละเอียดเงื่อนไขหลักเกณฑ์ของโครงการ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายนนี้ และในส่วนของการลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนหลังจากวันที่ สิบหก กันยายนเป็นต้นไปนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ